สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ วันนี้จะพามาผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปนะคะ ใส่เครื่องแกงของเรานะคะ ก็มีตะไคร้พริกแล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกนะคะ ละเอียดหรือว่าหยาบก็ได้นะคะ อันนี้เราก็โขลกหยาบๆนิดนึงนะคะ จากนั้นผัดให้หอมหอมเรียบร้อยนะคะ นำปลาดุกที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว หั่นเรียบร้อยแล้วลงในกระทะได้เลยนะคะ ผัดให้เข้ากันให้ปลาดุกนะคะอ่าเกือบสุกแต่ไม่สุกนะคะ เราก็เติมเครื่องปรุงลงไปนะคะ ก็คือซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ปริมาณก็กะเอานะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ หรือว่ารสดีลงไปนะคะ ตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อให้นะคะ ผัดของเรานะคะ สุกนะคะ เพราะว่าปลาของเราก็อ่ามันจะแห้งเกินไปนะคะ ต้องใช้น้ำนะคะ ในการผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ก็มีวิธีการหลากหลายนะคะ แต่ เราทำแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยทุกครั้งเลยนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ตลอด อาจจะไม่ชอบทานพริกแกงนะคะ ที่เป็นสีแดงๆนะคะ ที่เราซื้อแกงเผ็ดแกงอะไรมาผัดนะคะ ใช้แบบนี้จะอร่อยมากกว่านะคะ ทีนี้ก็ผัดให้ปลาของเราสุกนะคะ ถ้าน้ำมันน้อยปลายังไม่สุกก็สามารถเติมน้ำปริมาณได้มากขึ้นอีกก็ได้นะคะ ก็ผัดไปจนกว่านะคะ ปลาดุกของเรานะคะ จะสุกนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็เสียงจามทั้งตัวเองแล้วก็คนข้างๆ แล้วก็ข้างบ้านนะคะ ได้กลิ่นตลบอบอวนนะคะ อยากให้ได้กลิ่นมากเลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นแบบ หอมมากนะคะ แล้วก็จามกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็น้ำก็ลดลงแล้วนะคะ ถ้าปลาไม่สุกก็เติมน้ำเปล่าลงได้อีกนะคะ เพราะว่าปลาเรายังไม่สุกนะคะ ระหว่างนี้นะคะก็กลับด้านปลาของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าปลาดุกนะคะ ก็จะสุกยากนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ จากห้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำปลาเองนะคะ ก็เพื่อความสะดวกนะคะ เขาก็มีจำหน่ายนะคะ สามารถซื้อมาที่เขาหั่นเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาล้างนะคะ ให้สะอาดแล้วก็สามารถนำมาทำกับข้าวได้เลยนะคะ สำหรับแม่บ้านนะคะ ที่ต้องการความรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าเป็นปลาดุกนานะคะ รสชาติอาจจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ใบกระเพราลงไป แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ กลิ่นจะหอมตลบอบอวนนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ จนไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะคะ เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีก็เจียวไข่ไปอีกสองใบก็ได้นะคะ อันนี้กับข้าวเราเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Neaw yu neaw kin นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ